หนึ่งวันของคนติดบ้านเป็นยังไงไปดูกัน ในตอนเช้านะคะ เราก็จะมาตลาดกับแม่เนาะซึ่งเดินไปก็ไปเจอน้ำเต้าหู้ร้านประจำก็จะแวะซื้อ2ถุง แต่แม่ค้าแถมให้อีก1ถุง กลับมาถึงบ้านเราก็ทำการล้างตู้เย็นเคลียร์ของในตู้เย็นแล้วก็เอาน้ำเข้าตู้ แล้วก็จัดตู้ให้เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะทุกคนเวลาจะหยิบใช้อะไรยังไงจะได้หยิบง่ายมากขึ้น แล้วเราก็ไปต้มมาม่าทานนะคะ ด้วยรสที่เราทานนะคะ ก็จะเป็นรสไก่เผ็ดซอสโคชูจังนะคะ ทุกคนสามารถไปหาตำกันได้ที่ CJ นะคะ เราก็ทำการกินไปด้วยแล้วก็ดูชินจังไปด้วยเนาะ แล้วก็ในนี้เราก็มีการใส่เห็ดเพิ่มแล้วก็ใส่ชีสเพิ่มแล้วก็หมูเพิ่มนะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่ากินรวมกันอร่อยมาก กินเสร็จแล้วก็มาติวคณิตกันต่อทุกคนบอกเลยว่า ช่วยด้วยเราไม่เข้าใจคณิตมาก เราไม่ชอบมากเลยอะตอนเที่ยงก็เป็นเมนูมาม่าเหมือนเดิม ซึ่งรสก็จะเป็นรสมาล่านะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่ารสนี้ก็อร่อยไม่แพ้กับรสไก่เผ็ดซอสโคชูจังนะคะ ทุกคน แล้วก็บวกกับที่ดูชินจังเหมือนเดิมเลยทุกคน กินเสร็จแล้วก็เลยกลับมาอ่านหนังสือต่อทุกคน แล้วก็อ่านวนไปอย่างนี้วนไปเลยทุกคน คือชีวิตช่วงนี้เราไม่มีอะไรมากเลยอะทุกคนมีแต่อ่านหนังสืออ่านหนังสือสำหรับใครนะคะที่อยากตามมาม่าที่เราทานนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ CJ ทุกสาขาได้นั่นเองเนาะอยากจะบอกว่าใส่เห็ดเพิ่มใส่ชีสเพิ่มอร่อยนัวมากทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย